เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่เพิ่งจบไปแบบหมาดๆและบรรยากาศเองก็ยังถือว่าอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยครับซึ่งจบไปแบบเป็นฝั่งอิตาลีที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้โดยคลิปนี้เราจะมาดูเบื้องลึกเบื้องหลังครับหลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์ไปกลายเป็นว่าสาวไทยเราดังกระหึ่มระดับโลกและก็ขึ้นเป็นท็อป1ของโลกในทันทีโดยสิ่งที่เรียกว่าจะตะลึงมากที่สุดครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซุปตาทั้งทีมชาติบราซิลอย่างกาบี้บาลาดินหรือว่าอีกหลายต่อหลายคนนั้นปวดแขนครับกลับบ้านไปถือของฝากหนักพร้อมกับล่าสุดนั้น FIVB เปิดทางครับยุโรปซื้อสาวไทยในทันทีตอนนี้โกอินเตอร์ไปแล้วอีกหนึ่งคนกับทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง 49 ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวซึ่งก็ถือว่าจบไปอย่างสมบูรณ์กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 และไทยเราก็รับบทเป็นเจ้าภาพที่ต้องบอกเลยว่าอลังการสุดๆนะครับก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ยรายการนี้ถือว่ามีดราม่าหลายต่อหลายอย่างทั้งเรื่องของการโปรโมทเรื่องของสภาพสิ่งอำนวยความสะดวกแต่พอเข้าที่เข้าทางปั๊บโอ้โหสุดท้ายความสำเร็จครับเป็นภาพรวมที่สมบูรณ์แบบมากๆกับการเป็นเจ้าภาพของเราในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศเรื่องของความอบอุ่นต่างๆนานาเนี่ยนักกีฬาหลายชาติซุปตาหลายชาติก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Amazing Thailand จนถึงขั้นประธาน FIVB ครับออกมาชมประเทศไทยของเรากับการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ว่าดีที่สุดเท่าที่เคยจัดมาเลยแล้วก็ต้องอย่าลืมว่ามันจะถูกจารึกเป็นประวัติศาสตร์ของวงการวอลเลย์บอลไทยว่าการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกนั้นมีชื่อประเทศไทยครับอยู่ใน list ที่เป็นท็อป1ของโลกซึ่งที่สุดแล้วจริงๆก็คงเป็นกองเชียร์ของไทยเรานะครับที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าและก็อยู่ทั้งเบื้องหลังทำให้รายการนี้เนี่ยสำเร็จจนได้แล้วก็มีการสร้างสีสันในการชมในการเชียร์กันอย่างสนุกแล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่สำคัญมากๆนะครับเรียกว่ากองเชียร์ไทยไม่แพ้ชาติไหนในโลกและก็มีมารยาทเนี่ยในการเชียร์อีกต่างหากซึ่งยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่กองเชียร์ไทยไม่เหมือนกับกองเชียร์ประเทศอื่นครับคือจะมีของฝากให้กับนักกีฬาอย่างมากมายโดยหลายท่านที่ไปทำงานในต่างประเทศที่ทำงานกับวอลเลย์บอลเวิลด์เองก็ออกมายอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยมีกองเชียร์ประเทศไหนที่จะทำได้ถึงขนาดนี้เท่ากับกองเชียร์ไทยแล้วครับก็เรียกว่าเราเนี่ยคือที่สุดจริงๆครับก็มีรูปภาพออกมานะกาบี้ถือของปวดแขนครับแล้วปวดแขนกันทุกวันไม่ว่าจะเป็นบาลาดินไม่ว่าจะเป็นโรซามาเรียหรือหลายต่อหลายคนเนี่ยถือของฝากกันจ้าละวันแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นที่นิยมของฝากไทยเราที่สุดเนี่ยก็เป็นยาดมหงไทยครับโอ้โหที่กาบี้เองครับได้รับทั้ง หลอดใหญ่แล้วก็มีหลอดเล็กย่อยออกมาอีกต่างหากซึ่งของที่ได้มาเนี่ยกาบี้ก็บอกว่าโอ้โห so good มันดีมากนะครับดีจริงๆแล้วก็ไม่มีวันลืมชาวไทยเราเลยเพราะว่าชาวไทยเราเป็นชาติที่น่ารักเป็นชาติที่เป็นกันเองซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่นี้ครับล่าสุดเนี่ยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB ครับยังประกาศยกย่องการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์ของเราและได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติที่ปกตินั้นจะมอบให้กับเฉพาะบุคคลในระดับสูงเท่านั้นในวงการวอลเลย์บอลอย่างเช่นประธาน FIVB หรือว่าประธานสหพันธ์แต่นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลไทยของเราครับและก็รองประธานกิตติมศักดิ์ของวอลเลย์บอลแห่งเอเชียเนี่ยได้รับรางวัลนี้ด้วยจากการทุ่มเทในการส่งเสริมวอลเลย์บอลและยกระดับมาตรฐานสู่การจัดแข่งขันระดับเวทีโลกที่มันพีคไปกว่านั้นครับพิธีมอบรางวัลนี้จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่ว่าทรงเกียรติมากๆซึ่งก็นำมาโดยฟาบิโอ อาเซเวโดนะครับประธาน FIVB เป็นผู้มอบรางวัลนี้เองเลยก็อย่างที่บอกไปครับเขาก็มีเสียงชื่นชมมาแหละว่าการตอบรับมันล้นหลามมากๆแฟนชาวไทยครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มซึ่งกระจายกันทั้งหมด4จังหวัดได้แก่กรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่และก็นครราชสีมานักกีฬาทุกชาติเนี่ยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากกองเชียร์ไทยจนหลายคนเนี่ยออกมาชื่นชมด้วยตัวเองถึงบรรยากาศอันน่าประทับใจแบบนี้โดยเฉพาะในรอบสุดท้ายที่กรุงเทพครับสนามแทบแตกทุกนัดบรรยากาศเต็มไปด้วยความครึกครื้นซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นและก็ถูกยกย่องว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยดีสุดเท่าที่เคยมีมาอันนี้เป็นการมอบรางวัลกิตติมศักดิ์เชิดชูเกียรติให้กับนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลไทยปกติไม่มีชาติไหนได้นะครับมีเพียงแค่อย่างเช่นประธานระดับภูมิภาคประธานระดับทวีปที่จะได้แต่ว่าไทยเราเนี่ยได้นะครับนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลไทยเราซึ่งมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับยังมีคำชื่นชมจากทางบราซิลโดยก็เป็นจูเลียเบิร์กแมนหลังจากที่พาทีมชาติบราซิลนั้นจบอันดับที่3ของโลกโดยก็ได้บอก3สิ่งที่ชอบที่สุดในประเทศไทยนะครับจูเลียเบิร์กแมนเนี่ยเขาบอกว่าข้อหนึ่งเลยครับเขาชอบผู้คนที่มีรอยยิ้มมีความสุขเสมอพวกเขาจะยิ้มให้กับคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาก็จะอยู่ support พวกเราเสมอข้อที่2ก็เป็นอาหารไทยครับจูเลียเบิร์กแมนบอกว่ารักอาหารไทยมากๆอาหารไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในอาหารที่ฉันชอบที่สุดในโลกและข้อที่3ก็คือหวังว่าจะไปเที่ยวดูธรรมชาติในไทยนะเพราะตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่เลยอันนี้เป็นสิ่งที่ซุปตาบราซิลอีกหนึ่งคนนะครับจูเลียเบิร์กแมนก็พาบราซิลเนี่ยจบอันดับที่3ของโลกได้จากการเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันอีกสักรอบนึงครับกับอันดับโลกของแต่ละทีมในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับอันดับที่1แชมป์โลกครับเป็นทีมชาติอิตาลีที่เอาชนะทีมชาติตุรกีไป3-2 เซตนะครับอันดับที่2ก็เป็นชาติตุรกีอันดับที่3ครับเป็นบราซิลอันดับที่4เป็นญี่ปุ่นอันดับที่5เป็นสหรัฐอเมริกาอันดับที่6เป็นเนเธอร์แลนด์อันดับที่7ครับเป็นโปแลนด์อันดับที่8ฝรั่งเศสอันดับที่9เป็นจีนอันดับที่10ครับเซอร์เบียอันดับที่11เบลเยียม12เยอรมนี13สาวไทยเราครับ14โดมินิกัน15แคนาดา16สโลวีเนีย17นั้นยูเครน18ก็สเปน19สวีเดนครับ20เคนยา21กรีซ22อาร์เจนตินา23คิวบา24เม็กซิโก 25 เช็กเกียครับ 26 โคลอมเบีย 27 บัลแกเรีย 28 เปอร์โตริโก 29 เป็นอียิปต์ครับ 30 เป็นสโลวาเกีย 31 นั้นเป็นเวียดนาม และก็ 32 เป็นทีมชาติแคเมรูน อันดับล่าสุดหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ไปในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ โดยรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมนั้น ก็มีหลากหลายคนที่เหมา 2 รางวัลนะครับ ทั้งอเลเซีย ออโรจากทีมชาติอิตาลี ซึ่งตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมก็เป็นกาบี้กับมิยูอิชิกาวะจากญี่ปุ่น มือเซตยอดเยี่ยมก็เป็นอเลเซีย ออโรอิตาลี บีหลังยอดเยี่ยมก็เป็นเมลิซาวากัสจากตุรกีครับ บอลเร็วยอดเยี่ยมเอดาเออร์เดมจากตุรกี แล้วก็แอนนาดาเนซีจากอิตาลี ส่วนตัวรับอิสระยอดเยี่ยมนั้นก็เป็นโมนิก้าเดเจนาโรนะครับ และก็ผู้เล่นทรงคุณค่าเป็นเอเดเซียออโรจากอิตาลี นี่คือความยิ่งใหญ่ของทัวร์นาเมนต์รายการนี้นะครับ แต่ความยิ่งใหญ่มันแค่นั้นไม่พอล่าสุดเนี่ยมันก็มีรายงานออกมาครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลีนั้นสร้างประวัติศาสตร์สำคัญ และก็กลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลกตัวจริง ที่คว้าแชมป์มาแล้วหลายต่อหลายรายการครับไล่มาตั้งแต่แชมป์วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี 2024 แล้วก็ปี 2025 2 สมัยติดต่อกันนะครับและก็เหรียญทองโอลิมปิก 2024 รวมไปถึงวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็สามารถคว้าแชมป์ได้อีก แล้วจากการที่เอาชนะตุรกีในแมตช์ล่าสุดเนี่ยก็ทำให้ครองความยิ่งใหญ่ในวงการวอลเลย์บอลเนี่ยมาตลอด 2 ปีเลยซึ่งก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ อิตาลีนั้นยังรักษาสถิติไร้พ่ายยาวนานถึง 36 นัดติดต่อกันอีกด้วย ซึ่งครั้งสุดท้ายที่อิตาลีแพ้เนี่ยก็ต้องย้อนไปในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี 2024 เลย โดยไปแพ้บราซิล 3-2 ในการแข่งขันเกมนั้น ก็ถือว่ารายการนี้ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีสถิติออกมาว่าสุดท้ายรายได้ทั้งหมดเราได้เท่าไหร่กับการรับสุทธิในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมการันตีเลยเกือบหมื่นล้านแน่นอนนะครับ นี่ขนาดจบรอบแบ่งกลุ่มจบรอบ 16 ทีม จบรอบ 8 ทีม เราก็ฟาดรายได้ไปแล้วเนี่ย 8,400 ล้านบาท แล้วยังไม่บวกกับยอดการเข้าชมยอดวิวต่างๆ ที่น่าจะมีนับพันล้านได้เลย และก็ยังมีจำนวนผู้เข้าชมนะครับ หลังจากจบรอบ 8 ทีมนั้นผู้เข้าชมของไทยเราก็มีประมาณ 165,000 คน แต่ว่าถ้านับรวมแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเกือบ 200,000 ได้ที่เข้าชมเกมการแข่งขันทั้งในรอบ 4 ทีมในรอบชิงชนะเลิศในรอบชิงอันดับ 3 หลังจากนี้ครับผู้เล่นหลายคนก็เริ่มทยอยกันกลับสโมสรของตัวเอง สาวไทยเราก็เริ่มไปญี่ปุ่นบ้างไปเกาหลีบ้างไปสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ไปฝรั่งเศส แต่อีกหนึ่งคนครับที่มันมีเรื่องดีไปกว่านั้นครับ ก็คือยุโรปนั้นซื้อสาวไทยไปในทันทีครับหลังจากจบการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ ซึ่งก็เป็นสถิภาพรจันทวิสูตรครับโกอินเตอร์อีกหนึ่งคน โดยก็เป็นลีกของตุรกีดิวิชั่น 2 ครับ ที่พังงาซื้อไปร่วมทีม ก็เป็นสโมสรเดนิสลีบูยุกเชฮีเบเลดีเยสปอร์อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็มีการเปิดตัวจราพรคงยศเข้าร่วมทีมไปที่เรียบร้อย เพื่อที่จะแข่งขันวอลเลย์บอลตุรกีดิวิชั่น 2 ถึงแม้ว่าจะเป็นดิวิชั่น 2 นั้นแต่ผมเชื่อว่ามาตรฐานการเล่นมันแตกต่างจากไทยเราแล้วก็ในภูมิภาคอาเซียนอย่างแน่นอน แล้วการที่ได้ไปเจอกับผู้เล่นระดับสูงๆแบบนั้นเนี่ยมันจะพัฒนาศักยภาพของสถิภาพรได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะเจ้าตัวเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วด้วยการตีหนักตีแรงอาจจะ ต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของการ jumper มากกว่านี้นะครับกระโดดให้มันสูงมากกว่านี้ความคล่องแคล่วผมเชื่อว่าการไปตุรกีครั้งนี้เนี่ยมันจะปรับวิธีการเล่นและก็ปรับ vision ของศศิประภาพรได้เป็นอย่างดีเลยเหมือนกับพิมพิชยาก๊กรัมย์นะครับก่อนที่จะไปเล่นในเยอรมันเนี่ยฟอร์มก็ยังไม่ได้ดีเลยทั้งในทัวร์นาเมนต์เนชั่นลีกหรือว่าในสโมสรญี่ปุ่นแต่พอได้ก้าวไปเล่นในลีกของเยอรมันนะครับได้ปรับตัวกับบล็อกใหญ่ๆผลลัพธ์เป็นอย่างที่เห็นเลยพอมาแข่งรายการเนชั่นลีกมาแข่งรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเอาความมั่นใจมาด้วยเอาความสามารถที่ได้จากยุโรปเนี่ยมาด้วยมันทำให้ยกระดับสาวไทยได้เป็นอย่างดีนะครับฤดูกาลนี้ปีนี้พิมพิชาเนี่ยเรียกว่าแบกหลังหักเลยก็ได้ซึ่งก็ต้องรอติดตามชมกันว่าหลังจากนี้สาวไทยเราได้ไปโลดเล่นในหลายต่อหลายลีกต่างประเทศนั้นจะมาพัฒนาได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องดีกับออมสินศศิประภาพรมากนะครับที่ได้ไปแบบนี้คือเจ้าตัวมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับตั้งแต่เนชั่นลีกจนถึงชิงแชมป์โลกแล้วสโมสรตุรกีเนี่ยก็ไม่รีรอครับคว้าตัวไปในทันทียังไงก็รอชมรออัปเดตติดตามกันได้แต่ที่แน่ๆนั้นเราดังทั่วโลกไปแล้วกับ Thailand Amazing และก็คงจะได้รับโอกาสเป็นเจ้าภาพทุกปีเลยการันตีมาแล้วนะครับจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก็รออัปเดตติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลไทยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย